คว้าปริญญาใบแรกให้ชนเผ่า ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี สำหรับริชชี่ อรเนศ ดีคาบาเลส เป็นนักแสดงและนักแบดมินตันชาวไทย เกิดและเติบโตที่จังหวัดเชียงใหม่ มีผลงานเรื่องแรกคือภาพยนตร์คู่กรรม รับบทเป็นอังสุมาลิน แสดงร่วมกับณเดชน์ คูกิมิยะ เข้าสู่วงการบันเทิงจากการทาบทามของนักปั้นมือทองอย่างเอ ศุภชัย ริชชี่ เกิดวันอังคารที่ หก กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ นับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ เป็นบุตรของอัลเบิร์โต ดีคาบาเลส มีเชื้อสายไทย ฟิลิปปินส์ สวิตเซอร์แลนด์ อังกฤษ และสเปน ส่วนมารดาชื่อ ชฎาภรณ์ ชัยกอ เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน ต่อมาออกมาว่ามีเชื้อสายลาหู่ เธอเข้ารับการศึกษาระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนพระหฤทัยเชียงใหม่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ ที่โรงเรียนเรยินาเชลีวิทยาลัย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก ที่โรงเรียนวารีเชียงใหม่ สายวิทย์คณิต และระดับอุดมศึกษา คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆเลย ไม่แปลกใจทำไมมีแต่คนรัก เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก่อนเข้าสู่วงการบันเทิง เคยประกวดมิสทีนไทยแลนด์ ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย แต่ได้ถอนตัวออกจากการประกวดเนื่องจากติดภารกิจการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ซึ่งเจ้าตัวเคยสัมภาษณ์กับสื่อเอาไว้ว่า ที่ลองเข้าประกวดก็เพราะว่าเห็นเพื่อนๆประกวด ก็เลยอยากลองหาประสบการณ์ดูสักครั้ง แล้วก่อนที่จะเข้าวงการบันเทิงนั้น ริชชี่ก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าพระเอกคนไหนคือใครแล้วชื่ออะไร แม้กระทั่งพระเอกเบอร์ต้นๆของช่องสามอย่างณเดชน์ คูกิมิยะ พระเอกที่เธอจะต้องแสดงละครด้วยครั้งแรก เธอก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าณเดชน์คือใคร เพราะว่าตอนนั้นริชชี่เพิ่งจะอายุ สิบแปด ปี และมัวแต่ฝึกซ้อมกีฬาอย่างหนัก จนไม่มีเวลาที่จะสนใจเลยว่าพระเอกนางเอกในละครนั้นคือใครหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วอย่างที่แฟนๆรู้กันดีว่าริชชี่นั้นเป็นสาวชาวดอย โดยเธออาศัยอยู่ที่ดอยปู่หมื่น ริชชี่นั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชนเผ่ามากๆๆเลย เพราะว่าเธอนั้นสร้างชื่อเสียงให้กับดอยปู่หมื่น จนมีนักท่องเที่ยวสนใจมากมาย ชาวบ้านมีรายได้เพิ่ม ที่สำคัญ ริชชี่ยังสามารถคว้าใบปริญญาใบแรกให้กับชนเผ่าของเธอได้สำเร็จอีกด้วยค่ะ ซึ่งถ้าหากว่ามีเวลาว่างๆหรือหยุดยาว ริชชี่ก็จะเลือกที่จะกลับดอยปู่หมื่น เพื่อไปหาครอบครัวอีก ทั้งยังไม่ลืมที่จะเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากแฟนๆด้วย